กันนะครับ
วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์
อะระหังสัมมาสัมยา
โดยถ่ายทอดสดผ่านระบบ ZOOM
ติสรเนนะสหะโตอะระหะโตสัมมา
มีพุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศเข้าร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมาก
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ในส่วนของพิธีกรรมแต่ละวันคณะเจ้าภาพและผู้มีบุญทุกท่าน
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจ
ได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พิธีถวายข้าวสารพิธีกล่าวคำถวายรัตน
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
บุปผาบูชาพระมหาธรรมกาย
ขอ
ขอน้อมถวาย
เจดีย์ พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็น
พร้อมด้วยบริวาร
พุท
สังฆทาน
ธั
ก่อนที่ผู้แทนคณะเจ้าภาพและสาธุชน
สสะนะโม
จะได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์
ตัส สะภะคะวะโต
ซึ่งทุกท่านต่างส่งใจมาร่วมงานบุญครั้งนี้
โหตุ ขอผลแห่งทาน
ด้วยความรู้สึกปลื้มปิติ
ที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ
สำหรับการจัดงานบุญของวัดพระธรรมกาย ยังคงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้า
จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส
อย่างเคร่งครัด เนื่องจากจังหวัดปทุมธานียังคงเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ออกไปจากใจของข้าพเจ้าด้วยเทอญ
โดยงดการเดินทางมาร่วมงานบุญทุกกิจกรรมที่วัดพระธรรมกาย เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน พร้อมทั้งร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านระบบออนไลน์ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
เจ้า
สิบเก้า
พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวง
ซึ่งพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ ทางวัดพระธรรมกายจัดขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ตลอดจนบารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี
ตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาเป็นต้นไป ผ่านระบบ Zoom โดยทุกท่านสามารถเข้าร่วมพิธีกรรมได้ที่ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยูดอทซูม
หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย
ศูนย์เจ็ดสอง ดอทคอม
บารมีธรรมของหลวง